กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อและก็ผมแชมป์พิรพลครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อและก็ติดตามรายการของเรานะครับผ่านทางโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับส่วนใครก็ตามที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถทำได้นะครับเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Champ Channel ฝาก Like ฝาก Subscribe ฝากแชร์นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูง วันนี้เรื่องแรกที่เราจะต้องพูดกันในช่วงที่สองก็คือเรื่องของนักบาสเกตบอลนักบาสเกตบอลเคยมีคำพูดว่า white man can't jump หรือว่าคนผิวขาวๆไม่สามารถจะบินไปดังเอาลูกยัดห่วงเหมือนอย่างคนผิวสีได้จนมีช่วงหนึ่งเรามักจะคิดว่าถ้าคุณไม่ใช่คนผิวสีคุณไม่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงคุณก็คงจะไม่สามารถเป็นนักบาสที่ประสบความสำเร็จได้ โดยเฉพาะเหยาหมิงเหยาหมิงเป็นตำนานนักบาสจีนนะครับซึ่งถูกเลือกเข้ามาหรือว่าถูกดราฟเข้ามาอันดับหนึ่งภาษาชาวบ้านก็คือเขาเป็นดาวรุ่งที่น่าจะประสบความสำเร็จน่าจับตามองมากที่สุด เขาใช้ความดังของเขาในการ ที่ ต้องการจะเปลี่ยนโลกเขาใช้ความดังของเขา ชนะใจแฟนบาสและชนะใจคน ที่สำคัญที่สุดครับเขาน่าจะเป็น คนที่ปลาฉลาม รักมากที่สุด เมื่อเหยาหมิงอยู่ในสนามกองเชียร์ได้เฮ เมื่อเหยาหมิง อยู่นอกสนาม ปลาฉลาม ตายน้อยลง
เหยาหมิง ตัวพ่อวัย สามสิบหก ชาวจีน ที่มีความสูงถึง สองร้อยยี่สิบเก้า เซน เขาถูกยกย่องให้เป็นตัวพ่อที่พลิกประวัติศาสตร์วงการบาสเกตบอล ย้อนไปเกือบ สิบห้า ปีก่อน ทั่วโลกต่างฮือฮาเมื่อมีผู้เล่นชาวจีน ได้ก้าวมาเล่นบาสเกตบอลอาชีพในลีกที่โด่งดังที่สุดของโลก ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กับทีมฮูสตัน ร็อกเก็ตส์ซึ่งในช่วงแรกที่เหยาหมิงจะต้องมาปะทะกับบรรดานักบาสที่เก่งที่สุดในโลก เหยาถูกสบประมาทมาก ตัวสูงสูงวิ่งช้าๆ แรงปะทะก็ไม่ค่อยมี พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเป็น จนถูกมองว่าเขาเป็นตัวตลกในลีก เอ็น บี เอ ซึ่งเหยาก็ยอมรับกดดัน เขาต้องเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ และคอยบอกกับตัวเองว่า วิธีการแก้แค้นที่ดีที่สุด คือเขาจะต้องประสบความสำเร็จแบบสุดๆ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ ทั่วโลกต้องอึ้ง เหยาหมิงโชว์ฟอร์มระดับตัวพ่อ ทั้งการทำคะแนนและการบล็อกคู่แข่ง จนหลายๆคนเริ่มเปลี่ยนความคิดและเริ่มยกย่องเขา เก้า ปีหลังจากนั้นเหยาติดทีมรวมดาวถึง แปด สมัย ลงเล่นเกือบ ห้าร้อย เกม ทำแต้มไปเกือบ หนึ่งพัน แต้ม เหยากลายเป็นตัวพ่อแห่งวงการบาสเกตบอล และแม้ว่าวันนี้เขาจะประกาศเลิกเล่นไปแล้ว แต่แฟนบาสทั่วโลกต่างยกย่องให้เขาเป็นตำนานตัวพ่อที่เก่ง นิสัยดี และทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก หลังจากที่เหยาได้ทำลายกำแพงแห่งเชื้อชาติ และแสดงให้โลกรู้ว่าเอเชียก็ชนะฝรั่งได้เขาต้องการที่จะทำลายความเชื่อของซุปหูฉลาม และป้องกันฉลามไม่ให้สูญพันธุ์ โดยให้เหตุผลหลักๆว่าซุปหูฉลามมันอร่อยที่ซุป ตัวหูฉลามจริงๆแล้วเหมือนวุ้นเส้น ไม่ได้มีรสชาติใดๆเลย แถมยังมีการพิสูจน์จากนักโภชนาการแล้วว่า หูฉลามถ้วยหนึ่งยังมีประโยชน์สู้นมหนึ่งแก้วไม่ได้เลย และที่สำคัญกว่าจะได้หูฉลามมา ขั้นตอนมันทารุณเกินไป ตัดครีบโยนฉลามทิ้ง แล้วปล่อยให้มันตายอย่างโหดเหี้ยมและเชื่อหรือไม่หลังจากที่เหยาหมิงพูด รัฐบาลจีนได้สั่งว่าทุกครั้งที่จัดงานเลี้ยงห้ามเสิร์ฟหูฉลาม และยังมีรายงานว่าที่ฮ่องกงประชาชนกินหูฉลามน้อยลงไปถึง สาม เท่า แม้จะเลิกเล่นบาสอาชีพไปกว่า ห้า ปี เหยากลายเป็นนักบาสสัญชาติเอเชียคนแรกที่ได้รับเกียรติให้มีชื่อและรูปอยู่ในหอเกียรติยศของลีกบาสเกตบอลที่โด่งดังที่สุดในโลก และเขายังได้รับเกียรติสุดพิเศษจากทีมฮูสตันร็อกเก็ตส์ที่ได้ประกาศแขวนเบอร์ สิบเอ็ด ที่เหยาหมิงได้ใช้ตอนที่เขาร่วมเล่นกับทีมมา เก้า ฤดูกาล ห้ามไม่ให้ผู้เล่นคนไหนในทีมใส่เสื้อเบอร์นี้อีก เพื่อเป็นการสดุดีถึงคุณงามความดีที่ตัวพ่อแห่งเอเชียได้สร้างไว้ให้กับทีม ซึ่งเกียรตินี้ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นเพียง หก คนที่ได้รับเกียรตินี้ในประวัติศาสตร์ สี่สิบหก ปีของทีมฮูสตันร็อกเก็ตส์ซึ่งเหยาได้บอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะขอ นั่นก็คือ ขอให้ทุกคนที่เห็นเบอร์ สิบเอ็ด ของเขา อย่าเพียงนึกถึงบุคคลที่มีชื่อว่าเหยาหมิง แต่ขอให้นึกถึงทุกคน ทั้งทีมผู้เล่น ทั้งโค้ช ทั้งผู้อยู่เบื้องหลัง ทั้งคู่แข่ง เพราะทุกๆคนมีส่วนร่วมในการสร้างตำนานหมายเลข สิบเอ็ด
เอาละครับนี่คือเรื่องสุดยอดของนักบาสนะครับเป็นตำนาน